มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศแล้วกำหนดเกณฑ์ทหารปี 63 ชายไทยเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ สำหรับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการที่กองประจำการประจำปี 2563 กองทัพบกได้กำหนดให้มีในวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 เมษายน พศ 2563 เว้นวันที่ 6 เมษายน พศ 2563 นั้น แต่เนื่องจากเกิดสถานการณ์ของโควิด -19 ในประเทศไทย นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีนะคะ จึงได้ประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร ตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศ 2548 ซึ่งมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม พศ 2563 ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 นั้น ล่าสุดนะคะ กองสัสดีได้ประกาศกำหนดวันดำเนินการตรวจเลือกทหารประจำปี 2563 ในห้วง 23 กรกฎาคม ถึง 31 สิงหาคม ดังนี้ค่ะ 1. กำหนดให้ระหว่างวันที่ 26 มิถุนายน ถึงวันที่ 22 กรกฎาคม 63 เป็นการแก้ไขหมายเรียกแบบสด39 การยื่นขอผ่อนผันและการสละสิทธิ์ผ่อนผัน ณ หน่วยสัสดีเขตและอำเภอ ที่เป็นภูมิลำเนาของทหารค่ะ 2. กำหนดให้ระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึงวันที่ 22 กรกฎาคม 63 ผู้ร้องขอสมัครใจเข้ารับราชการทหารกองประจำการดำเนิน กรรมวิธีณหน่วยสัสดีเขตและอำเภอที่เป็นภูมิลำเนาของทหารและทำการตรวจเลือก ในระหว่างวันที่ 23-25 กรกฎาคม 63 ณ สถานที่ทำการตรวจเลือกกลางของจังหวัดหรือว่าคณะตรวจเลือกโดยให้พิจารณาหน่วยทหารในพื้นที่เป็นลำดับแรกนะคะ กรณีที่ไม่มีหน่วยทหารในพื้นที่ให้พิจารณาใช้สถานที่ที่เหมาะสมได้ค่ะ 3. กำหนดให้ระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม ถึงวันที่ 23 สิงหาคม 63 เป็นการตรวจเลือกปกติ โดยใช้สถานที่ทำการตรวจเลือกของแต่ละเขตและอำเภอ ตามที่ผู้อำนวยการเขตนายอำเภอกำหนดไว้ในหมายเรียกแบบสด35 ค่ะ 4. กำหนดให้ผู้ที่ขอผ่อนผันทำการตรวจเลือกโดยเริ่มทำการตรวจเลือกต่อจากวันสุดท้ายของการตรวจเลือกนะคะ ปกติในแต่ละคณะตรวจเลือกนั้นทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวจะต้องไม่เกินวันที่ 31 สิงหาคม 63 ณ สถานที่ทำการตรวจเลือกกลางเช่นเดียวกับผู้ร้องขอค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ ติดต่อสอบถามไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-223-3259 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ